อ่าเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเข้าสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมบ้านของสิงโตน้ำเงินคราม Chelsea มาชมเกมพรีเมียร์ลีกกันวันนี้ Chelsea จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดง ManchesterUnited นะครับ อยู่ในช่อง Rombo เหมือนเดิมครับมา predict เกม Football กันเช่นเคย อันนี้จอร์จินโญ่ครับทีโฟของทาง Chelsea ก็เป็นกัปตันทีมวันนี้เลยครับผม แมนยูเพิ่งทำผลงานได้ดีครับเอาชนะสเปอร์ในเกมกลางสัปดาห์มาได้ สองศูนย์ นะ ส่วน Chelsea ทำได้แค่เสมอกับน่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ได้แค่เสมอแล้วครับผมตอนนี้ในเกมไม่มี line up ขึ้นมาให้ดู เพราะฉะนั้นผมก็จะพูด line up ตามที่เว็บตามการคาดการณ์ของพวกบรรดาสื่อที่เขาจัดมาให้แล้วกันนะครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้าน Chelsea ก่อนแล้วกันครับ มาในแผน สามสี่สองหนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเกปปาลิสบาลาก้าครับผมเซนเตอร์สามตัวนี้ใช้เป็นเทรเวอร์ชาโลบาครับเทโกซิวาแล้วก็มาร์คคูคูเรล่านะครับผมวิงแบ็กซ้ายขวาเป็นเบนชิเวลทางซ้ายแล้วก็ทางขวาวันนี้ใช้เป็นรูเบนโลฟาชิกนะเซนเตอร์คู่กลางสองตัวนี้ใช้เป็นโกวาซิชจับคู่กับทางจอร์จินโญ่แหละฮะแล้วก็ตัวรุกเป็นเมสันเมาส์แล้วก็หน้าเป้าสองตัววันนี้ใช้เป็นเฟริกอีปีแอร์โอบาเมยังจับคู่กับทางลาฮิมเตอร์ลิงเลยครับผม ส่วนทางฝั่งทีมเยือน ManchesterUnited มาในแผนเก่งครับ สี่สองสามหนึ่งแล้วฮะผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเกอาแบ็กโฟร์ครับผู้เซนเตอร์เป็นมาร์ติเนสจับคู่กับทางวารานเหมือนเดิมแบ็กซ้ายนี่ใช้เป็นลุคชอว์แบ็กแบ็กขวาเป็นดาโลนะกองกลางตัวรับสองตัวนี้ใช้เป็นคาเซมิโร่จับคู่กับทางคริสเตียนเอริกเซนครับผมตัวรุกสามตัวบูโน่แฟร์นันด์ตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายเป็นซันโยทางขวาเป็นแอนโทนีส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วครับผมมาเกมเริ่มเป็นทางฝั่งทีมเยือนในชุดสีแดงได้เริ่มก่อนเลยครับผมบอลขึ้นมาทางแอนโทนีแล้วให้มาตรงกลางบูโน่ลองดูว่าแมนยูจะเล่นสูตรเดิมกับที่เล่นกับสเปอร์หรือเปล่านะครับผมบอลมาถึงคาเซมิโร่ให้ตรงกลางเอริกเซนโดนจิ้มได้ Chelsea จะสวนกับเตอร์ลิงออกบอลอยู่ที่มีสันเมาส์ทำจริงไม่ถึงเตอร์ลิงติดวารานแมนยูเอาบอลมาคลองได้เลยครับผมแรดฟอร์ดยังไม่ส่งไปเองไปเองมีพื้นที่แรดฟอร์ดลองยิงติดเตียโกซิวา บอลเป็นของ Chelsea ครับขึ้นมาใหม่ เป็นจิเวล
Will the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately?
มา จอร์จินโญ่
Thank you.
เมสันเมาส์ตรงกลางทำจิ้งโควาซิชจะให้คืนบอลยังไม่ผ่านยังได้อยู่ ว่าไม่ยังโดนวารานเลยครับผมถูกที่ถูกเวลา เป็นเกมส่วนของแมนยูที่แรดฟอร์ดเล่งไม่ได้เลยครับผม และลูกชอวางยาวเป่าที่บูโน่ไม่แม่น Chelsea เคลียร์ ตัวสองเป็น Chelsea เก็บได้เลยครับผม เดอร์ลิง ย้อนจอยโยออกข้าง ถึงโรบันติกแต่จับไม่ดีเสร็จแมนยู บูโน่ทำเร็วแรดฟอร์ดเปิ้ลออกข้างไปครับดาโล เข้ากลาง มาถึงแอนโทนีให้บูโน่ตามช่องมาถึงแรดฟอร์ดได้ทักทายก่อนครับเกป้า ยังดีที่ บอลมันไม่ห่างตัวมากปัดไม่ได้ Chelsea ได้ ตั้งเกมใหม่เลยครับผม จอร์จินโญ่ เคาะกันกลางสนามครับผมเมสันเมาส์ออกข้าง ไปถึงเบนชิเวลมีพื้นที่เลยครับ ชิเวลหักมาถึงเซอร์ลิง <laughs> เกือบไปเหมือนกันเสาแรกของเซอร์ลิงยังดีที่ เด อาร์ ก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นพอดีนะ แมนยูจะสวนใหม่ ขึ้นที่ดาโล แอนโทนี่ให้มาแรดฟอร์ดขวาไม่ได้ให้ โดนจิ้มยังได้อยู่ อันโชเล่นกับบูโน่จะให้ตรงกลางไม่ได้ครับผมเซ Chelsea เซอร์ลิง บามายองโดนมาร์ติเนสแซะอะไรครับผม บอลของแมนยูที่ซานโช มาดวลกับชาโลบาเลยครับผม ไปไม่ได้ ลูกชอให้มาบูโน่ ยัง หาเหลี่ยมมาถึงแรดฟอร์ดลูกนี้ถ้าไม่ซ้ำก็หนึ่งศูนย์เลยครับผมที่แมนยูออกนำเลยเลยครับโอ้โหลูกนี้แรดฟอร์ด ตามน้ำได้ ได้ดีมากครับยิงยิงตามน้ำเหมือนจะ น้ำหนักไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ทิศทางนี่ เรียกว่าคมกริบเลยเลยครับลูกนี้ ขยับมาในลายที่ น่าจะพอดีกับกองหลัง Chelsea พอดีครับผมแล้วตามน้ำลูกนี้ไม่ต้องจับเลยครับด้วยซ้ายบอลบุ้งเสียบเสาข้างเลย หนึ่งศูนย์ ที่แมนยูออกนำโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผม กำลังอยู่ในช่วงที่ ฟอร์มกำลัง ร้อนแรงนะครับทางแรดฟอร์ด เกี่ยกันใหม่ ครับ Chelsea
Goal for Manchester United, number ten, Marcus Rashford.
เวล มาถึงว่าไม่ยัง โดนดาโลประกบออกได้พี่ชิเวล เวล มุมตรงเปิดมาถึงเตอร์ลิงไม่ยิงมาถึงโควาสิตโอ้โหหนึ่งหนึ่งอย่างรวดเร็ว Chelsea ตีเสมอแล้วครับอย่างนี้ สวยทำกันสวยงามนะลูกนี้ นึกว่านึกว่าเตอร์ลิงจะยิงแล้วจังหวะแรกแต่ตัดกลับมาให้โควาสิตที่มาเติมจากแถวสองได้ ซัดเต็มข้อครับลูกนี้ เตอร์ลิงปัดมาโควาสิตไม่ต้องจับเลยลูกนี้ยิงเสาไกลเสียบเสาเข้าไป ยิงดีเหลือเกิน โควาสิตเด็กหาหมดสิทธิ์ครับลูกนี้ ทั้งระยะใกล้และความแรงของลูกบอล หนึ่งหนึ่งที่ Chelsea ตีเสมอได้ทันควันแล้วฮะ เกมเริ่มกันใหม่ ส่วนนี่ ทำจิ้งมาถึง แอนโทนี เข้ากลางบรูโน่ซ้ายไม่ได้ให้ให้ตรงกลางและฟอร์ดจะพลิก มันไม่ผ่านแล้วครับผมโดนลุม เดี๋ยว Chelsea เคลียร์ ตัวสองแมนยูเก็บได้ที่แรดฟอร์ดบรูโน่ทำชิ่งกับแอนโทนีมีธงเลยครับผมกรรมการเป็นแอนโทนีครับที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าถอยมาไม่ทัน จังหวะจะเบิ้ลเร็วของบรูโน่นะนิดเดียว เป็นฟรีคิกของ Chelsea ครับเล่นโดย ซิลวาทดเวลาหนึ่งนาทีครึ่งแรก แมนยูมาใหม่ มาใหม่ครับบรูโน่ จะให้แรดฟอร์ดไม่ผ่านจาโรบาย น่าจะหมดนะครับหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เลยครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งหนึ่ง ยิงกันไปคนละลูกครับแมนยู Chelsea อย่างโคสิตผู้ยิงคนยิงประตูตีเสมอให้ทีมนะครับ มาต่อกันในครึ่งหลังเลยครับผม Chelsea จะได้เป็นฝั่งเขี่ยเริ่มก่อนบ้าง วันที่โควาซิชออกมาข้างๆ ที่คูเรล่าครับ เหมือนจะขยับมาเล่นทางฝั่งขวาไม่รู้มีแผนอะไรหรือเปล่านะ Chelsea ได้มา เป็นอยู่ที่บูโน่แอนโทนีครับขึ้น ข้างลาโล ได้มาแรชฟอร์ดมีแอนโทนีล็อกไม่ได้เหลี่ยม ร้อนมาแล้วคาเซมิโร่คืนถึงแอนโทนีเปิดติดจังหวะสองเป็นคาเซมิโร่ <laughs> เกป้า เกป้าครับผมยังไม่ให้ ลูกยิง เบิ้ลจังหวะเดียวของคาเซมิโร่ครับเกป้าปัดไปได้เป็น corner ของแมนยูครับจะเตะโดย คริสเตียนเอริกเซนแล้วครับผม มีแอนโทนีอยู่ใกล้ๆ ดูว่าเล่นสั้นๆมาแอนโทนี ย้อนมาถึงจาดอนซันโชไม่ยิงให้แรดฟอร์ดยิงติดบล็อก แต่ว่าสองแมนยูเก็บได้อยู่ แอนโทนี่เปิดติดคาโรบาแล้วครับผม Chelsea เก็บได้จะสวนเมสันเมาส์ เมสันเมาส์ให้ว่ายังขวามีตัวเติมมาคูเรล่า คูเรล่าย้อน ลูกไป บอลได้เปรียบของ Chelsea คูเรล่า ติดบล็อก เป็นแมนยูที่บอลมา ลองได้ต่อเลยครับผมลูกชอ ดิเส้นไกลๆไม่ได้ให้ มาออกข้างมาแอนโทนี่ ให้ดาโล เข้ากลางครับแรดฟอร์ด มีตัววิ่งบูโน่ทางขวาถึงดาโล เอาครับแมนยูดาโลโดนชิวเวลสกัดยังได้อยู่ โดนพัวพันอยู่ครับปล่อยออกเป็นลูกทุ่ม
Substitution for Manchester United.
ของแมนยูแล้ว
Coming off the pitch,
แล้วมีขยับครับเชลซี
number fourteen, Christian Eriksen.
เป็นชา โลบาออกแล้วส่งซักกาเลียออกเอ้ยส่งซักกาเลียลงเลยครับผมแล้วแมนยูเอาเฟรด
Coming onto the pitch, number seventeen, Fred.
เอาเฟรดลงมาแทน ก็ตามตำแหน่งครับผมบอลของแมนยูที่ที่เฟรดได้ลองยิง ไม่ผ่านครับบอลของ Chelsea ซากาเรียลงมายืนเป็นเซนเตอร์เลยครับไม่ได้ยืนไม่ยืนเป็นมิดฟิลด์ บัลจิก โอบาจะ หักคอก็ไม่ได้แมนยูจะไปเร็วก็ไม่แม่น Chelsea ลูกจิก เมา เมาเห็นตัววิ่งลุกชออ่านได้ดีแล้วครับลูกนี้เฟรด ตามช่องมาแอดฟอร์ด แอดฟอร์ดไม่ได้ส่งจังหวะแรกแล้วครับผม บูโน่เบิ้ลออกข้างถึงลูกชอ ชอให้ตรงกลางบอลที่ ซานโช มาถึงเฟสเบิลกับซานโชลูกนี้โอ้โหสองหนึ่งเลย ซานโชครับผมลูกนี้จังหวะต้องชมจังหวะเบิ้ลของทางเฟรดด้วยครับที่เบิ้ลทีเดียวหลุดเลยนะครับผมให้ซานโชได้ ดวล ตัวตัวกับทางเกป้าก็ไม่เหลือครับผมสองหนึ่งที่ แมนยูออกนำอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ต้องดูจังหวะชิ่งของเฟสที่ทาง ทางซากาเรียไม่ได้ประกบต่อครับ เลยเบิ้ลขึ้นมาแล้วหลุดเลย แล้วซานโช ยิงยิงดีด้วยเท้าที่ไม่ถนัดแต่บอลมันเข้ามุม เอาละครับสองหนึ่งที่แมนยูออกนำอีกครั้ง แล้วครับผมซานโชนาทีที่เจ็ดสิบสี่
Goal for Manchester United, number twenty-five, Jadon Sancho.
ดูว่า Chelsea จะ ยังไงต่อเสียบอลให้แรดฟอร์ด โทนี่ ไกลๆมีไม่ได้ให้บูโน่ บูโน่ถึงดาโลมีแรดฟอร์ด ไม่ได้เปิดย้อนคาเซมิโร่ตรงกลางเฟสปั่นติดโควาซินะครับผม Chelsea จะไปใหม่ที่เมสันเมาส์ มีคูคูเรล่าเติม ให้ตรงกลางบอลถึงจอร์จินโญ่ออกมาถึงลาฮีมเตอร์ลิงเลือกตัวไกลหูไม่ผ่านชอ ชอยังดีที่สุดเหยียดแล้วมันได้บอลพอดีครับบอลสวนของยูไนเต็ดครับที่ซันโช มีแรดฟอร์ดทำทางอยู่ไม่ได้ให้ ย้อนแล้วครับผม ซันโช ให้ลูกจอ ลูกจอจะผ่านคูเรล่าผ่านได้ ย้อน มาใหม่ที่เฟรสตรงกลางคาซิมิโร่เป็นแรดฟอร์ดบรรจงบอลไม่มีน้ำหนักเลยครับผมลูกนี้ เกป้าก็รับไปได้ Chelsea ไม่สนขึ้นใหม่ สันเมาส์เร่งเร่งไม่ได้เลยครับผม คูเรล่า ให้มาจอร์จินโญ่ ซ้ายไม่ได้ให้ ให้ตัวกลางนะครับผม บอลถึงเมสันเมาส์ ดวลกับลูกชอผ่าน ให้ไปยัง โอปาไปยังโดนมาร์ติเนสจิ้ม กำลังจะหมดช่วงทดเวลาแล้วด้วย แมนยูก็ไม่เร่งแล้วครับผม <laughs> แล้วกรรมการเป่าหมด จบเกมไปเลยด้วยสกอร์นี้ครับผมสองประตูต่อหนึ่งที่ แมนยูบุกมาเก็บสามแต้มในบ้าน Chelsea ได้เลยครับผม ถือว่าเป็นเกมที่ สู้ได้สูสีเลยทีเดียวครับ ครับซันโช แมนออฟแมตช์ครับผู้ผู้ยิงประตู ย้ำชัยให้ทางทีมเยือนเลย ครับก็ จบไปแล้วสำหรับเกม Prediction ครับเดี๋ยวเราลากันไปด้วยไฮไลท์ครับผมขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน แมตช์หน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ